สวัสดีครับผม SekiroTH CH นะครับวันนี้อยู่กับเพลง จิตรกรรมฆาตกรเวอร์ชันร็อกนั่นเองนะครับ ก็ ผมวางไปเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมา ร้องให้ฟังกันนะ มันก็ไม่น่ายากมากมั้ง โคตรยากสุดเลยสัตว์ที่ผ่านแล้ว ว่า
หลีกหนีความจริงต่อจากนี้ ความจริงในหน้ากระดาษที่ว่าผู้คนที่เคยผ่านพบ คนร้ายหรือดี คนที่หนีรอดไปจากคืนนั้น หากหนีความจริงคืนนี้ไม่พ้น อาจจะมีใครสักคนต้องตายภายใต้ศิลปะยังแต้มสีสันให้มันแดงฉาน จะไม่ตาย เปลี่ยนจากปลายผู้การที่ใช้สร้างสีสัน จิตรกรรมของฆาตกรที่สังหารชีวิตยามรัตติกาล คืนนี้แกต้องตายดิ้นทุรนทุรายเพื่อจะแผลของคนสุดท้ายจะระบายด้วยคมจากปลายเล็ม แทงจนกว่าแกจะตาย เจ็บคอจะผ่านเลย ก่อนค่ำคืนนี้จะผ่านพ้น ผู้คนยังคงนิทราให้ความต้องการครอบงำฉัน ก่อนจะเผยตัวตนตรงหน้าคนที่เป็นเหยื่อ จะมีแต่ความตายมันใจความเดือดดาลตำนานเนียนสถานเมื่อสองยามรัตติกาลจะสังหารแด่สตรีหนึ่งนางที่ถูกทิ้งให้กำพร้า ที่แม่ทิ้งมา ว้าวเพลงที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย กว่าแกจะตาย แท้จนกว่าแกจะตายจะมีแต่ความตายบรรยายความเดือดดาลนาเดียทานมาสองยามราธิการจะสังหาร ให้ทรมานชั่วกาลนาน เปลี่ยนจากปลายผู้การที่ใช้สร้างสีสันจิตรกรรมของฆาตกรที่สังหารชีวิตอย่างรัตติกาล คืนนี้แกต้องตายดินทุรนทุรายเลือดจากแผลของคนสุดท้ายจะระบายด้วยคมจะปลายเล็บเปลี่ยนจากปลายเล็บคมเป็นผู้กันดังเดิมจบตำนานที่ทรมานโดยวิญญาณทุกคนที่สาบสูญ คืนนี้ฉันต้องกลายเป็นฝันร้ายอีกคราความอ้างว้างชั่วกับชั่วกันจากกล่าวขานเรื่องราวยามรุ่งสาง จิตรกรรมของฆาตกรจะระบายด้วยคมจะปลาย ครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลงจิตรกรรมของฆาตกรนะครับ ก็สามารถไปติดตามของพี่ต้นฉบับได้ที่ได้ล่าง description เลยนะครับ ของพี่ต้น ToNy_GospeL นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบายเจอกันนะครับ